สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีบอนสีแนะนำนะคะ แต่จะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีหลังจากฝนตกใส่ใหม่ๆนะคะ บอนสีที่สวนปิ่นมุกนะคะ เขาก็จะสดชื่น พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่เราทำผ่าฝากไว้นะคะ ต้นนี้เราก็ผ่าฝากไว้นะคะ รอเขา งอกขึ้นมา นี่ อันนี้จะเป็นลูกๆที่เราผ่าฝากนะคะ ลูกนางไหมนะคะ ตัวนี้เราผ่าฝากไว้แล้ว แล้วก็ เขาโตแล้วเราก็แยกออกมานะคะเนี่ย อันนี้เป็นผลงานจากการผ่าฝากนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เพาะใหม่นะคะ นี่ก็จะเป็นเพาะใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นกุมภกันนะคะ ผ่าฝากเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นหัวที่เราผ่าทิ้งไว้นะคะ นี่ อยากให้เพื่อนๆได้ดูผ่าฝากที่เขาเพิ่งเกิดนะคะ ให้เพื่อนๆดูดีกว่า อันนี้เขายัง งอกไม่ครบนะคะ นี่ให้เพื่อนๆดูเขาแทงออกมาเรื่อยๆ นี่คือการผ่าฝากนะคะ นี่ อันนี้คือการผ่าฝากที่เขา เกิดมากับต้นแม่เขานะคะ นี่เรียกการผ่าฝากที่เขางอก เรียกได้ว่าแทบจะ 100% นะคะ สำหรับวิธีผ่าฝากที่เรา ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เขาจะงอกขึ้นมาแบบนี้ 100% นี่แทบไม่มีอันไหนเสียหายเลยนะคะ เดี๋ยวต้นนี้ถ้าเขาโตเยอะๆแล้ว เดี๋ยวจะมาแงะให้ดูนะคะว่าการผ่าฝาก เวลาถอดออกมาแล้วมันที่งอกออกมาเขามีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ นี่ อันนี้ก็จะ เป็น ต้นที่เราแยกออกมานะคะ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นฮกหลงนะคะ พวก ช้างเผือกใบบัว นี่นะคะ เราก็จะมาจับแยกอีกทีหนึ่งนะคะ พวกนี้ นี่นะคะ หลังฝนตกนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้ค่ะ ทั้งหญ้าทั้งบอนสีนะคะ อันนี้สาวน้อยปะแป้งค่ะ ที่เราแยกไว้นะคะ แยกออกจากต้นแม่เขาไว้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ติดตามรับชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หัวบอนสีอีเหนานะคะ ที่เราผ่าใส่กระถางเล็กๆไว้นะคะกำลังขึ้นเลยค่ะ